อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ HALAL MARKET ครับพบกับผมนะฮะ RBD บัลลังก์น้อยน้อยน้อยหนุ่มหน้ามนคนหนองจอกทุกกันนะทุกกันเจอกันนะครับเป็นประจำนะฮะที่สถานี MMA Channel หรือทางช่อง YouTube มาดีนะห์ฟาร์มมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะไม่จำกัดนะไม่ได้ฟาร์มมาร์เก็ตติ้งนะครับช่อง YouTube นะครับก็ถ้าเป็นในทางไลฟ์สดก็ทุก2 ทุ่มวันอาทิตย์ละกันประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับเปิดตัวอาจจะพูดผิดพูดถูกเพื่อความตื่นเต้นหรือเต้นตื่นนะครับที่นานๆนะฮะจะเจอท่านผู้ชมสักทีหนึ่งนะครับวันนี้แบบสบายๆนะครับวันนี้มาเปิดตัวนะครับแหมบางคนบอกเปิดที่ไหนที่ร้านสมายเหรอนะครับร้าน SmileExpost เราเนี่ยแหละครับนอกจาก SmileExpost ที่เรารู้นะเป็นร้านรับส่งสินค้าและพัสดุแล้วนะครับยังขายสินค้าแปรรูปและเขาเรียกว่าล่าสุดเลยคือสินค้าทางการเกษตรนะครับแน่นอนสินค้าที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับมีส่วนช่วยอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเรื่องยาต่างๆนานานะครับเรื่องปรับสภาพดินนะฮะทำให้ผลผลิตของท่านน่ะมากขึ้นนะครับเมื่อผลผลิตมากขึ้นรายได้ของท่านก็มากขึ้นเช่นกันนะครับวันนี้หลายๆตัวนะครับที่อยากจะมาแนะนำแบบคร่าวๆก่อนที่สินค้าที่ขายดีนะครับที่ตอนนี้ทางออนไลน์ขายดีมากเลยนะครับก็คือไอรินฟลูวิก นะครับไอรินฟลูวิกเนี่ยต้องบอกว่าเขามีคุณสมบัติยังไงนะครับเขาเป็นตัวนะครับปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับช่วยนะฮะช่วยย่อยสลายนะครับแร่ธาตุอะไรต่างๆนานาช่วยปลดปล่อยแร่ธาตุด้วยนะครับนะฮะที่สำคัญนะครับทำให้ปุ๋ยนะครับ กินเขาเรียกว่ากินสารอาหารได้มากขึ้นนะครับอันนี้ขายดิบขายดีแล้วครับผสมนะฮะได้ทุกปุ๋ยว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยเคมีนะครับผสมไปได้เลยกับไอรินฟลูวิกตัวนี้นะครับผสมไปได้เลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะครับเนี่ย1 กิโลนะครับก็ดูได้ทาง แอป Lazada แล้วกันนะครับทาง MMA ร้าน MMA Shop ใน Lazada เนี่ยก็มีแล้วนะครับหรือติดต่อมาทางเพจนะครับทางเพจทางอะไรก็ได้นะครับแต่ให้ง่ายสุดนะซื้อทาง Lazada Shopee นะครับก็จะง่ายมีขายแล้วนะครับหลักร้อยนะครับแต่ถ้าจะได้กำไรเพิ่มขึ้นเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับผมก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับที่อ่านอีกตัวนี้ก็ดีนะครับ อันนี้ไอริน1666นะครับอันนี้ลูกก้าการันตีเลยว่าถ้าใช้ตัวนี้ผสมนะฮะฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับจะลดการใช้ปุ๋ยไปเกือบ 50% นะฮะ นะครับอันนี้นะเขาเรียกว่าเป็น เขาจะเขียนเป็นปุ๋ยเคมีนะครับอันเนี้ยลดการใช้ปุ๋ยตอนนี้ปุ๋ยก็สอบละ1,000 กว่าบาทนะครับถ้าลดไปโอ้โหลดไปเยอะเลยนะครับ บางท่านซื้อตอนนี้ใช้ปุ๋ยกันแบบ ถ้าอะไรที่มันแทนปุ๋ยได้ก็จะแทนเลยนะครับจะมีตัวแทนปุ๋ยด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับเอาประมาณอย่างนี้ก็พอนะครับ นะฮะนี่คือผลิตภัณฑ์ไอริน1666นะครับอันนี้ลดการใช้ปุ๋ยถึง 50% นะครับอันนี้แล้วก็อันนี้ตัวดังเลยของเขานะครับของเราเนี่ยแหละครับไม่ของเขานะครับ บาโวติกไอริน B1 สารช่วยราก วันนี้ต้องบอกว่าประสบการณ์กว่า 20 ปีนะครับบริษัทนิรินทร์เทรดวันนี้เข้ามาทำบริษัท II Intergroup เป็นบริษัทที่ทำเรียกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบ ใช้ดีบอกต่อมีรายได้นะฮะคือวันนี้ท่านใช้ดีบอกต่อแต่ก่อนไม่มีรายได้ แต่เมื่อท่านใช้ดีแล้วบอกเพื่อนๆข้างบ้านท่านมีรายได้ด้วยเดี๋ยวมีเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะบอกให้กันให้ฟังในโอกาสหน้านะครับนี่ก็คือบาโวติกไอริน B1 สารช่วยรากอันดับหนึ่งของไทยนะฮะ เนี่ยระบบสารช่วยรากอันดับหนึ่งของไทยนะครับนี่ประโยชน์นะครับเป็นสารที่เข้มข้นประกอบด้วยวิตามิน B1 amino acid และมีประโยชน์นะครับ ต่อนะฮะต่อพืชโดยตรงในการเจริญเติบโตของพืชรากพืชนะครับเขาเรียกว่าใช้แล้วไปงามสวยมากนะครับ B1 เนี่ยครูที่แบบไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนานาเนี่ยก็ใช้แล้วก็ใช้กันมานานแล้วนะครับวันนี้เขามาปรับสูตรให้เข้มข้นขึ้นแต่ก่อนเป็น B1 เฉยๆเดี๋ยวนี้เป็นบาโวติกไอริน B1 ครับย้ำนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อกี้สินค้าเกษตรตัวหนึ่งนะครับในเครือ MFM เราวันนี้ฮะบริษัท II Intergroup นะครับ ก็ นี่ผมปั๊บนี่ก็คือ ทดลองก่อนมันมีน้ำด้วยนะ BBC Blue Coil Air นะครับนี่ครับที่ร้านเรานะครับใช้ฉีดเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับใช้ฉีด ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น วันนี้แอร์บางทีแอร์ท่านไม่เย็นนะครับบางทีรอช่างแอร์ต้องต่อคิวอะไรต่างๆนานานะครับแก้ไขเบื้องต้นไปก่อนด้วย BCC แก้ไขเบื้องต้นนะครับนะฮะ ฟึบฟึบฟึบฉีดมันในตรงคอยแอร์นะครับเปิดฝามาแล้วก็ฉีดไปก่อนนะครับขวดนึงเนี่ย โอ้โหใช้แบบใช้นานเลยนะครับขวดนึงเนี่ยนะครับกำจัดฝุ่นอะไรนะฮะ ใช้เป็น 7-8 ครั้งอ่ะนะฮะ399 บาทนะครับประมาณอย่างนี้นะครับท่านก็ลองดูลองซื้อนะครับทางMFM Shop Lazada Shopee มีขายนะครับแล้วก็ติดต่อเราได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ II Intergroup เขาบอกว่าเต็มที่เต็มใจเต็มขายจริงๆครับกับตัวนี้นะครับ399ประมาณนั้น หรือ299นะ390นี่ราคาก็มีอยู่ที่390มันเยอะนะฮะวิต้องพูดให้เยอะให้แยะก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะต่อไปเนี่ยจะนั่งเจาะลึกแต่ละตัวนะครับไอรินฮิวเมททำอะไรโพลิเมอร์ทำอะไรนะครับ ไซโลเทคไอรินทำอะไรไอริน1666ทำอะไรแล้วก็ไอรินฟลูอิดทำอะไรนะครับนะฮะนี่ต้องบอกว่า เมื่อเช้าก็เต็มนะครับมาซื้อเกี่ยวกับเรื่องลาซาด้า Shopee ลูกชิ้นนะเยอะมากนะครับนี่ก็ อ้าวนะฮะ ของที่มาส่งนะครับตอนนี้ถ้าใครอยากเปิด SmileExpost นะครับอยากนำระบบเราไปใช้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้พิเศษสุดนะครับเราเปิดให้ใช้นะเราคิดค่าเช่าระบบแล้วกันนะครับเหมือนค่าครูแล้วกันนะครับปีละ 2,000 บาทท่านจะได้ใช้ Flash Express และไปรษณีย์ e-commerce ผมย้ำนะครับไปรษณีย์ e-commerce มันแตกต่างกันยังไงกับไปรษณีย์ปกติถ้าไปรษณีย์ปกตินะครับท่านก็เห็นว่าเป็น EMS อะไรต่างๆนานาก็เป็นเสื้อสีแดงนะครับในการส่งสินค้านะครับแต่ของเราไปรษณีย์ e-commerce เนี่ยเราจะทำงานด้วยระบบ e-commerce นะครับพนักงานที่ส่งเนี่ยเขาจะใส่ชุดสีส้มนะครับเลยคือว่าตรวจสอบง่ายเร็วกว่านะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการขนส่งก็ถูกกว่า นะฮะ 2,000 บาทต่อปีวันนี้ใน SmileExpost มาติดต่อได้ที่เนี่ยนะครับอยู่วิทยาซอย 18 กลางซอยนะครับมีเขาเรียกว่ามีทีมงานพนักงานนะครับต้องบอกว่าเป็นที่รักของซอย อยู่วิทยานะครับมีต้อน้ำมันนะครับวันนี้ก็หลบอยู่ข้างในนะฮะเดี๋ยวไม่ออกมาวันนี้นั่งหอบอยู่นะครับเพราะว่า เช้ามานี่ใส่กันตั้งแต่เช้านะครับนะฮะมีพนักงานเพิ่งเรียกว่าผ่านลึกผ่านศึกสงครามไปช่วงเช้านะครับเขาสั่งเยอะมากเลยเนี่ยดูสั่งพวกนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ลาซาด้า Shopee ขายดิบขายดีนะครับแล้วก็วันนี้มาแล้วนะ ใครที่จองนะครับปาระเบิดตาบูมบูมนะครับจองเอาไว้นะครับก็มาหมดแล้วนะครับ มาเยอะมาเต็มนะทั้งแบบปิงปองทั้งแบบรักบี้นะครับจริงๆรสชาติเหมือนกันนะฮะแต่ feeling การกินมันก็ชอบแบบแหลมๆงับงับงับยังก็จะกลมๆนะฮะก็แล้วแต่มาทั้งสองสูตรแล้วนะครับวันนี้มา แข็งมาก แน่แข็งอะ <laughs> ได้เลยนะครับแล้วก็ วันนี้ใครบอกว่า แพ็คกิโลเนี่ยมันเยอะไปลูกชิ้น500 กรัมก็มาแล้วนะครับ นี่ฮะขายกันอยู่75 บาทเท่านั้น500 กรัมก็มาแล้วลูกชิ้นนะครับสั่งได้เลยนะครับมาแล้วนะครับ โอ้มีหลายอย่าง นี่มาหมดแล้วแล้วก็ที่ขายดีนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปลงใน IR ยิตกรุ๊ปด้วยนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ตาบราฮิมเนี่ย ไก่เชียงนี่ฮะ ขายดิบขายดีครับต้องบอกว่าขายดิบขายดีจริงๆ ตรงนี้นะครับอยากให้ท่านได้ทดลองกินทดลองทานนะครับนี่คือไก่เชียงคุณภาพสูงส่งออกต่างประเทศนะครับแต่เรามาขายกับประเทศไทยรสชาติไม่เหมือนใครเครื่องเทศนี่หวานหอมกลมกล่อม100 กว่าบาทนะครับทั้งหมดถ้าทราบมาซื้อที่เนี่ยเราจำหน่ายเพียงแค่109 บาทนะครับปกติแล้ว150นะครับมาซื้อที่ลดราคาให้อีกนะครับมีทั้งไก่เชียงรสไก่เนื้อเชียงและไก่เชียงหมาล่าขายดิบขายดีมากนะครับ โอ้ยอะไรนะ อ้าวสุดท้ายนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับทาง MFM เรานะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องประกันเข้ามาด้วยนะครับประกันชีวิตนะครับร่วมกับไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับก็จะมีการอาจจะอันนี้ตั้งเป็นแผนไว้นะครับเปิด ระบบสมายแถมประกันอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับซื้อลูกชิ้นครบเท่านั้นเท่านั้นแถมประกันด้วยนะครับอันนี้แล้วก็จะเกี่ยวเรื่องการมีสกุลเหรียญดินคอยขึ้นมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับนี่คือนวัตกรรมก้าวหน้าก้าวล้ำก้าวใหม่นะครับของบริษัทเบเนฟาร์มาร์เก็ตติ้งจำกัดบริษัทของคนไทยที่ก้าวไกลสู่ระดับสากลในอนาคตวันนี้ผมอาบีดินบัลลังก์น้อยน้อยน้อยขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วพบเจอกันใหม่ครับพี่น้องชาวไทยครับสวัสดีครับ
ลูกชิ้นที่ไหนมันก็มีแต่ถ้าลูกชิ้นคุณภาพทำจากเนื้อวัวเกรดพรีเมียมต้อง ลูกชิ้นตรา MFM อร่อยเต็มคำผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อนะครับ MFM แล้วแบ่งเป็น 2 อย่าง 2 ประเภทนะครับ 1 ก็คือลูกชิ้นเนื้อแบบปกติ 2 คือลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับนะฮะมีแบบ 2 แบบให้ท่านเลือกนะครับอร่อยท่าน2แบบถ้าชอบแบบเนียนๆละมุนละมุนก็ต้องลูกชิ้นเนื้อ ถ้าชอบแบบกรุบๆมีเอ็นหน่อยๆทานแล้วสะใจปากก็ต้องลูกชิ้นเอ็นเนื้อเนี่ยแหละครับของเราแตกต่างยังไงนะครับจากแบรนด์ทั่วๆไปมันก็คือนะครับส่วนประกอบส่วนผสมที่เป็นลูกชิ้นวัวแท้ๆนะครับท่านให้เวลาท่านทานเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกว่าท่านทานแป้งผสมเนื้อท่านจะรู้สึกเหมือนท่านนั่นนะทานเนื้อวัวจริงๆฟินๆไม่เชื่อใช่ไหม ทอดมาแล้วฮะอันนี้ทอดมาเลยครับนี่คือสภาพทอดตะกี้นี้นะครับลองกันเลยฮะ กรุบเลยฮะ ทานเล่นยินนี้ได้น้ำจิ้มลูกชิ้นซะหน่อยนะซึ่งเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับพบกันเร็วๆนี้เนี่ยทอดก็อร่อย ย่างก็ดีหรือมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเดิมท่านจะเอาของเรานะครับไปทานเล่นในครอบครัวก็ได้หรือจะนำไปจัดจำหน่ายก็ดีนะฮะแบบเป็น2อย่างนะครับ หรือนะครับมีหรืออีก เอาลงทำเป็นกับข้าวเอาไปเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับขายลูกชิ้นทอดขายทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ขายได้ขายดิบขายดีและ ราคาครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะลูกชิ้นเนี่ยมีหลายเกรดนะครับนะฮะบางท่านถูกเขาก็ใส่วัตถุดิบใส่เนื้อน้อยๆนะครับของเราใส่ปริมาณเนื้อเน้นๆเต็มๆนะครับเยอะนะต้องบอกเยอะเลยนะครับปริมาณเนื้อที่ใส่เข้าไปแต่ราคาแบบเบาๆฮะ ราคาที่ท่านเนี่ยจับต้องได้โอ้ตกใจนะอย่าตกใจผมตกใจตัวเองจับต้องได้แน่นอนครับกับเนื้อวัวกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อแบรนด์ MFM อร่อยเต็มคำครับขออีกคำฮะ
อาหารสำเร็จรูปตราบราฮิม ไก่แดดเดียว ลูกชิ้นไก่ เนื้อเชียง และไก่จอ รับประกันความอร่อยโดยอาบิดีนบัลลังก์น้อย บราฮิมอิ่มอร่อย สั่งเลย